เป็นเอ้ย การบอกว่ามากับดวงใช่ผมเป็นคนมากับดวงและดวงนั้นก็ เอาละครับ8ต้องมาละ8ต้องมาละ8มันต้องได้ละ500 700 800 900 1,070เย้พอใจแล้วครับพอใจแล้ว 8,200 โอ้ว้ามีตังค์กินข้าวเล่นแล้วฮะ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Muay Thai แชมป์มวยไทยนั่นเองเย่ ไปเรามีตอนนี้มีอยู่ 3,200 แล้วก็นี่10 บาทไปแหละมีตั้ง 3,200 โน่ บอม อ่ะ มาถึงก็สวยๆชีวิตมันก็เพลิดเพลินอย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็นเอ้ย การบอกว่ามากับดวงใช่ผมเป็นคนมากับดวงและดวงนั้นก็ได้แน่นอนว่ามันต้องได้อยู่แล้ว มันจะพลาดได้ยังไงจะพลาดได้ยังไง มาขยับไมค์นิดหนึ่งดึบๆนะครับ อุ้ย โอ้ รอบนี้เนี่ย คือถ้าแจ็คพอตนี้ปิดเกมเลยจบพอแจ็คพอตหรือเปล่าดีกว่าเอางี้ดีกว่าถ้ามันเกิน 2,000 ผมเลิกเล่นเลยพอใจละ คุณจะได้ดูคลิป2 นาทีกันถึงหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะ วายคอมโบนี่อ่ะมันคือเอกลักษณ์เกมนี้มากๆคือเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเพราะว่าเหมือนแบบพอมันได้วายอะแล้วมันก็ได้อยู่ตลอดอ่ะมันไม่ได้แบบได้ครั้งเดียวแล้วหายไปอ่ะ มาสวยๆมาเร็ว80 80แล้ว80แล้วมีต่อไหมมีต่อหรือเปล่าไม่มี <laughs> มีอีกขออีกหน่อยเร็วอีกสปินนึง137โอ้น่าจะแค่เกือบพันปะ1,000รางวัลก้อนโต277โอเคมารวมเลย800โอเคคุณจะได้ดูคลิปต่อนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ รางวัล 2,000 นะฮะ แต่ไม่เป็นไรเปิดมาสวยขนาดนี้ละเดี๋ยวได้อีกชัวร์วันนี้เนี่ยคอมโบกันรัวๆ แน่นอน เฮ้ยมันมีแววโผล่บ่อยมากเลยนะเนี่ย หลุดเอ้ยอย่า ยังไง ไปสปินสัก30 ทีเผื่อจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น เหมือนเดิม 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 ลืม <laughs> เปิดเทอร์โบ เทอร์โบกัน10 ทีเหมือนเดิมนะครับทุกคนพอผ่านไป10 รอบแล้วเนี่ยอ้าว นั่นแหละพอผ่านไป10 รอบแล้วเนี่ยก็ค่อยเป็นปิดเทอร์โบนะครับ สวยงามอย่างนี้ รอบนี้เหมือนเดิมมันต้องมาแล้ว 2,000 อ่ะจริง 2,000 ต้องให้ผมแล้วล่ะ ต้องโผล่หน้ามาให้เห็นคอมโบแรกยังไม่มาเลย มาแล้ว มาแล้ว2 คนด้วยสวยๆ20 มาอันที่3มาอีกมาว่าไง15 <laughs> มาต่อโอ้โหเนี่ยมัน YYY ขนาดนี้245แล้ว แล้วรอบนี้แม่งก็ไม่ถึง 2,000 หรอกคิดเนี่ยชัวร์ เอามาไม่เป็นไร ไป สวยๆเป็นพอมาอีกว่ะ2คน2คนเยี่ยม มาอีก2 Y ปั๊ม210เย่ อีกไหมพอไหมโอ้โห92อ่ะไม่เป็นไรว่าไงว่ากัน รวมเป็น645ได้อยู่นะได้อยู่นี่ก็ 5,000 แล้วเนี่ยหลับหูหลับตา 5,000 แล้วเนี่ย มีอีกปะเนี่ย scatter โอ้ยเหนื่อย <laughs> ลุ้น <laughs> อ่ะต่อ กดธรรมดาแหละผมว่า กดธรรมดาแล้วมันก็ต้องได้ปะหรือว่าจะไป auto ทุกคนชอบกดแบบไหนกันผมว่าสำหรับผมเนี่ยมันแล้วแต่โอกาสผมจะชอบกด auto ก็ตอนที่เหมือนเนี่ยแตกอย่างเงี้ยแล้ว auto สักทีนึง พอแบบรู้ว่าได้ละเดี๋ยว auto สักทีนึงเทอร์โบไปเหมือนเดิม10รอบแล้วก็ปิด เทอร์โบแล้วก็เปิดเทอร์โบต่ออ่ะเนี่ยเฮ้ยรอบนี้เหมือนจะได้รอบ25 26เนี่ยนะฮะ2รอบแล้วนะ3รอบกี่รอบแล้ววะ 2-3 รอบแล้วเนี่ย มาละ 2,000 2,000 ละ 2,000 ต้องมาละ 2,000 ต้องมาละมายังไงยังไงยังไง อีกป่ะมีอีกป่ะ5บาท5บาทก็มา ฮืออีก2คนเยี่ยมบึ้มบึ้มไปสวยๆสวยๆ มา มา มา50อีกเอาอีกอย่างงกอีกอย่างงก125แล้วแจกหน่อยแจกหน่อยอีก2อีก2รอบนี้มันอ่ะผมมักน้อยขอแตะพันแล้วกันบอก 2,000 มา2รอบแล้วมันไม่แตกสักที ยังไง มาอีกเย่ บาม217เย่ โอเค ดีงามพระราม8 505ก็บอกก็500อัพทุกรอบที่ได้นะก็โอเคนะ ไม่ได้แย่เลยนะ วันนี้เรารวมแล้วเนี่ยกดได้ธรรมดาได้ธรรมดามันต้องผมว่าเดี๋ยวต้องได้อีกสักรอบหนึ่งถึงจะโอเคไอ้ free spin มากดต่อ เนี่ยกดธรรมดาก็ได้แล้วเนี่ย เท่าไหร่ดีกว่าเท่าไหร่ดีกว่า เท่าไหร่ดีกว่า เท่าไหร่ดีกว่า รอบแรกเงียบรอบสอง รอบสองสองคน เห็นได้อย่างนี้สิ สองคนแล้วไงสองคนแล้วไงสองคนแล้วเป็นยังไงสองคนแล้วเป็นยังไง ฮือฮือสี่ สี่สี่ใช่ 40แล้วมาอีกเอาอีกอย่างงกอย่างงก อย่างงกยังไง130มันต้องรัวๆแบบนี้ มาอันที่5สวยๆก้อนโต บึ้มบึ้ม245เริ่มมานี่ 3,000 กว่านะครับตอนนี้ 7,600 แล้วนะครับทุกคนอือหือ 8,000 หรือเปล่า 8,000 หรือเปล่าเนี่ยวันนี้ 8,000 หรือเปล่า ยังไง เอาละครับ8ต้องมาละ8ต้องมาละ8มันต้องได้ละ เฮ้ยเฮ้ย แน่นอนได้8ได้400รอบนี้น่าจะรวมพันนะผมว่า500 700 800 900 1,070เย้พอใจแล้วครับพอใจแล้ว 8,200 โอ้ว้ามีตังกินข้าวเล่นแล้วฮะวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะเกมหน้าเป็นไงว่าไงว่ากันไปดูฝากด้วยนะ